อ้าวเบาๆนะอ้าวนี่ไง ฉีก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 
ฉีกเลยเหรอ
ฉีกเลย
เป็นตะกร้า
อุ้ยอุ้ย
<laughs> GoodDay On The Beach ครับยังอยู่ On The Beach กันอยู่ครับนี่
ครับ
วันนี้ประมาณวันที่ 3-4 เตียงมีแรงอยู่นะ
ครับ มีแรงอยู่ครับ
เฮ้ยเรามีแรงพอดีแล้ว
มีแรงอยู่ครับ
จะบอกว่าวันนี้เซอร์ไพรส์วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้น้องๆที่มาเพราะหลายๆคนที่มาวันนี้เกิดช่วงเดือนนี้พอดีมาไหนมาทะเลปุ๊บเอาของให้หน่อยดีกว่า
ครับ อ่า แล้วของพี่โค้ดเตรียมมาหรือเปล่าครับ
เตรียมมาครับแต่พี่ไม่ได้ซื้อเอง
อ่า
กดสั่งซื้อเอา ช็อปออนไลน์ไม่นี่คือบัตรเครดิต TTB นะฮะที่จะทำให้การช้อปปิ้งคุ้มค่ามากขึ้น ตอนนี้เขามีแคมเปญชื่อว่าเสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดทำไมถึงไม่ง้อพี่
นี่ไง ไม่งอคนนี้ด้วยครับ
เสาร์ช็อปไม่ง้อโค้ดง้อโค้ดเปล่า ไม่ง้อโค้ดทำไมถึงไม่ง้อโค้ดเพราะช็อปออนไลน์นะฮะทุกวันเสาร์นะฮะใช้คะแนนเท่ายอดซื้อนะครับแลกรับเงินคืนสูงสุด
ครับ
20-30% ตามประเภทบัตรเลยวิธีการง่ายมากนะฮะแค่ช็อปออนไลน์นะฮะในแอปพลิเคชันไหนก็ได้
ครับ
อันไหนหมดเลยที่เราช็อปกันปกติอะนะ
ก็แอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปได้หมดเลย
ได้หมดเลยจะซื้อสินค้าจะจองโรงแรมก็ได้
ครับ
หรือซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้ช่วงนี้เริ่มบินได้แล้วนะฮะ
โอ้ยดีเลย
จ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต TTB นะฮะและใช้คะแนนเท่ายอดซื้อนะครับสูงสุดไม่เกิน 5,000 คะแนนต่อวันนะใช้ได้ทุกเสาร์เลยนะฮะลงทะเบียนแลกเงินคืนทาง SMS ก็เรียบร้อยง่ายมากๆนะฮะขอบคุณ TTB ด้วยเพราะว่าซื้อของมาให้น้องเพียบเลยอ่ะเริ่มจากคนแรกก่อนเราให้ใครก่อนดี
คนแรกอ่ะ ที่เดี๋ยวผมขอดู list ก่อนว่าเดือนนี้มีใครเกิดบ้าง
ดู list มันเกิดอะไรเดือนนี้ใครเกิดบ้าง
list
มอส พี่เกิดเดือนนี้ให้อะไรพี่ขอของหน่อย
เอาเป็นความตั้งใจทำงานของผม
โอ้โหต่ำมากนะต่ำมากจริง
<laughs>
ถ้าความตั้งใจต้องต่ำมากมันต่ำมาก
เอ้ย
เฮ้ยเอาของได้เดี๋ยวนะ ของอยู่ไหนฮะ
ของคือเราช้อปปิ้งนะครับ แล้วเราก็สั่งมาลงที่นี่ไว้บางส่วนสำหรับคนที่รู้ว่าจะมาที่นี่
เอาจริงๆเดี๋ยวนี้ช็อปออนไลน์มันสะดวกมากเลยเนาะ
ใช่
นี่คือตัว ที่มาถ่ายโปรเจกต์นะครับวันนี้เป็น TGIF เข้านะ นี่ถ่ายกันอยู่สตูดิโอ TGIF เป็นบ้าน ส่วนกลางเนาะที่ไว้กินข้าวมีส่วนของพูลด้วยนะมีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำ นี่ทีมงานอันนี้เป็นโฮสเทลทีมงาน พี่อยู่ไหนวะนี่อยู่ตรงนี้นี่ เราให้ใครก่อนเอาปริมไหมคนขายงาน
ใช่
ช่วงนี้ขายงานให้พี่เยอะเอาของปริมแบบปริมชิ้นไหน
พิมพ์ พิมพ์ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่
Happy birthday to you คาฮามิดาเซชูคาฮามิดาจูนิเซิงอยู่ควายเลอจูนิเซิงอยู่ควายเลอได้หลายภาษาเป็นเด็กไตรลิงกัว
เฮ้ยเราได้แล้วภาษา
สุขสันต์วันเกิดให้คุณสุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิดให้คุณสุขสันต์วันเกิดให้คุณ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
เกิดวันนี้เท่าไหร่
เกิดวันที่7 กันยา
แกะเลย ฉีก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 
ฉีกเลยเหรอเขียนอะไรอ่ะ
ฉีกเลย
เป็นตะกร้า
เป็นตะกร้า
ถูกใจไหม ถูกใจไหม
เฮ้ยนี่มันคือแบบ เป็นไอเนี่ย snack box
คือเขาเป็นคนที่ไม่ยอมกินข้าว กินแต่ขนมก็เลยอ้าวชอบขนมมากเอาไปทั้งอันชอบไหมชอบขนมนะที่ให้ไหม
ชอบค่ะเฮ้ย อันนี้เราแกะกันได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวนี้ right now
Happy Birthday นะ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกมีอันหนึ่งถือมาก่อนเดี๋ยวเราไปหาคนนี้กันมอน วันนี้มุมนี้สวยมุมนี้ นี่มุมนี้สวย signature นะมุมนี้สวยมาก อันนี้ของมอส
จริงปะเนี่ย เอ้ย ผมเกิดเดือนกันยานะ
แม่พี่ก็เกิด30กันยาแต่ของมาม่าเนี่ยพี่ไม่ได้พี่ใช้โอน
<laughs> มีเท่าไหร่กดเอง
โอน
ขอบคุณจัดนะครับ
อุ้ยโอ้ยไม่
What?
เฮ้ยมึง
อุ้ยอุ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย
ดีใจดีใจ
อุ้ย
อุ้ยอะไรก่อน
วูดดี้
อะไรก่อนอะไรก่อนเอ้าอันนี้อะไร
โอ้ <laughs> มีเพื่อนแล้ว
ตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือด้วยตบมืออันนี้คืออะไร
อันนี้คือวูดดี้ครับ
เพราะอันนี้ตอนที่เขาชอบบัลละเยียฮะ
Toy Story ใช่
ถูกใจไหม
ถูกใจมาก เพราะว่ากำลังหาเพื่อนให้อยู่ มีบัสไลเยียร์แล้ว กำลังมีวูดดี้
เอาวูดดี้ไป
กับฟอกกี้ด้วย
ทำไมถึงชอบ Toy Story นะ
คือมันเป็นการ์ตูนที่ผมดูตอนเด็กแล้วแบบชอบอ่ะ ชอบแบบชอบมากๆเลย แล้วเราอ่ะจินตนาการไปเลยว่าของเล่นทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านเนี่ย คือตอนนี้ก็ถึงตอนนี้ก็ยังคิดว่าเขายังมีชีวิตนะ
การ์ตูนที่ดีมันทำให้เรามีความทรงจำมีประสบมีอินเนาะอ้าว
มีความอินอ่ะ
Happy Birthday to you
ขอบคุณครับพี่โค้ด
กี่ขวบอะนะ
26 ครับ
ตั้งใจทำงานนะ
ขอบคุณจันนะครับ
ขอบคุณจัดไม่ต้องจัดหนักจะมีอีกหลายนักเลยยังมีอีกหลายคนที่พี่ต้องให้จริงๆเดี๋ยวตอนถ่ายมันจะมีการจำไปจำมาเพราะว่าเราจะมีการถ่ายเพราะคนไม่ได้มาพร้อมกัน
ครับ ครับ ใช่เราเวีย
ทีมนู้นทีมนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนอะไรหน่อยนะแบบเพราะว่าเราเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับอ้าวเดี๋ยวให้คนต่อไปดีกว่า
นเข้ามา
พา
ครับ
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, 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 you.
Happy birthday to you จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่
มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณ
แล้วเกิดวันไหนนะ
29 ตุลา
พี่ให้ไม่ตรงวันกันเพราะทีมงานเข้าออกวันคนละวันกันอ้าวน้องแกะหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ของเราพี่เลือกให้เองเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่เลือกให้เองเลย
ว้ายกระเป๋า
เฮ้
เอ้
ย
ยดีเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาพี่หิ้วกระเป๋าอ่ะพาเป็นคนทักกับพี่ว่า
ใช่ หนูชอบ
ชอบใบนู้นชอบใบนี้ใบนั้น
ใบโน้นชอบใบนี้
ก็เลยว่าเราชอบกระเป๋าพี่ก็เลยเลือกให้อ้าวอันนี้
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ขอบคุณมากเลยพี่โค้ด
น่ารักไหมชอบไหม
ชอบมาก
ไหนลองสะพายดิ
เย้
น่ารักเหมาะกับเราเลย
ขอบคุณค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจมากเลย
เดี๋ยวดูคนต่อไปเป็นไง Happy Birthday นะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เอาไปนิดนึง
ขอบคุณค่ะ เย้
เกิดวันไหนนะ
27 กันยา
อ่ะ Happy Birthday to you
ขอบคุณค่ะพี่ พี่โค้ชช่วยหนูดึงนิดนึง
อ้าวเบาๆนะอ้าวนี่ไง
ว้ายตายแล้วน้ำพุแมวขอบคุณค่ะ
เลี้ยงแมวไง
ขอบคุณค่ะเลี้ยง2 ตัว
อันนี้คืออะไร
นี่เลย
อธิบายคนดูหน่อย
อันนี้คือน้ำพุแมวค่ะบอกปริมาณน้ำได้ด้วยอ่ะเหมือนมันผ่านแอปได้เลยอ่ะโอ้โหพี่คุณมันอย่างดีเลยอ่ะ
ใช่ คือได้เวลามาต่างจังหวัดก็ไม่ต้อง worry เรื่องน้องแมวนะฮะใจไหม
ถูกใจพี่โค้ดนี่เดี๋ยวแกะให้ดูนึงนะ
แต่มันห่างจากเงินเดือนพอยไม่ต้อง worry อยู่แล้ว
อะไรนะพี่โค้ด
นี่
นี
น้ำพุแมว
่ ขอบคุณค่ะ
อย่าแย่งแมวกินนะ
วันไหนหนูหิวหิวเมาเมาอ่ะพี่โค้ดไปอย่างเงี้ย
อย่า
น้ำหมด
คนนี้ก็เป็นคนที่ ควรจะได้ของขวัญนะครับ เพราะว่าเป็นวันเกิดเหมือนกัน สุขสันต์วันเกิดแม็กโม บนอะไร
บอกว่าผมอยู่กับพี่โค้ดมา6 ปี ของขวัญสักชิ้นยังไม่เคยได้เลย
เกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
14 กรกฎาคมครับ
กรกฎา ไม่ใช่เดือนนี้ไง
อ๋อไม่ใช่เกิดเดือนนี้ไม่ได้อ๋อเกิดเดือนเดียวพี่โค้ด
รู้เปล่าว่าของขวัญวันเกิดที่ให้คืออะไรเงินเดือนทุกเดือนที่ให้โดยที่ไม่ทำงานอ่ะคือของขวัญวันเกิดแล้ว นี่ของนี้เป็นของที่ให้คิดถึงแม็กโมเลยมาให้
ใช่
เฮ้ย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 
ชอบไหม
ชอบแต่จะบอกว่ามีแล้วมีแล้ว
เอ้า
ตัวเดียวกันเลย
จริงเหรอ
แต่ไม่เป็นไรไว้สำรองครับ
Happy Birthday ก็ช่วง
ขอบคุณครับพี่
แม็กโมช่วงนี้มันเห่อเล่นเกมไง มัน
อุ้ยดีเลย
คนต่อไปดีกว่า ไปทำซาว ไปทำซาว สุขสันต์วันเกิดให้กับอายสุขสันต์วันเกิดน้องอาย พี่มีของให้
รู้เลยใครเลือก
พี่มีของให้เพราะว่า
ไม่ใช่พี่โค้ดแน่นอน
ของนี่คือจะบอกว่าเป็นการ trade กันเพราะว่าตอนซื้อของเซอร์ไพรส์อิงเขาที่แล้วเนี่ยอายช่วยหาเขาเรียกว่าข้อมูลมาให้ว่าคุณจะซื้ออะไรอันนี้ก็เลยเป็นของพี่ให้ซื้อให้แล้วมีอิงเขาช่วยซื้อให้ด้วยทบกัน
ตื่นเต้นอ่ะ
แกะเลย
จบแบบจางๆ
ได้อะไรบ้างอ้าวได้อะไร
อันนี้คือเดี๋ยวขอแกะดิ อุ้ยจิ๋วพี่อ่ะ
คุณเวลาคุณทำอะไรขัดใจสาวๆนะครับคุณซื้อเครื่องสำอางให้พวกเขานะครับปนเปื้อเขาด้วยเครื่องสำอางเขาสามารถจะมีความสุขได้ด้วยเครื่องสำอางง่ายๆดูดิเสียงจะโทรได้ตลอดเวลา อุ้ยน่ารักมากเลย
ใช้ได้หลายสีด้วยอ่ะ
อันนี้คนก็เครดิตคนเลือกด้วยคนเลือกเก่งคนเลือกเก่ง
น่ารักที่สุดพอเปิดพอเห็นกล่องปั๊บรู้เลยว่าใครเลือกอ่ะ
ใช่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 ผู้ชายอย่างเรานะครับฝากชาวบ้านนะครับพยายามฝากให้เยอะที่สุดอ้าวสุขสันต์วันเกิดด้วย จะบอกว่าไอไม่ต้องขอบคุณพี่คนเดียวอยากให้ไอขอบคุณนี่ด้วย <laughs> บัตรเครดิต TTB นะฮะจะบอกว่ารีบไปสมัครกันนะครับเพราะตอนนี้การสะสมคะแนนบัตรเครดิต TTB นี่ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับง่ายๆเลยทุกๆการใช้จ่ายด้วยบัตร TTB อ่ะ10 บาท จะได้1คะแนนละ ง่ายมากนะครับใครที่ไม่มีบัตรเครดิต TTB นะสามารถเข้าเว็บไซต์ไปดูรายละเอียดกันได้เลยตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นสมัครบัตรใหม่ด้วยนะได้คะแนนสูงสุด 15,000 คะแนนเนี่ยเอาคะแนนไว้ไปแลกช็อปได้คุ้มสุดๆเลยหรือใครนะครับที่มีบัตรแล้วนะครับก็อย่าลืมไปช็อปออนไลน์นะฮะแล้วใช้คะแนนแลกกันนะใช้ได้แคมเปญเริ่มจากวันนี้ละถึง 15 มกราคม 2565 ครับจะบอกว่าใช้บัตร TTB นี่ทุกอย่างนะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ตั๋วเครื่องบินก็ได้โดยเฉพาะจองโรงแรมถ้าจองวันเสาร์นี่คุ้มมากๆตอนนี้ On the Beach ยังไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครดูอยู่ฝากดูคลิปก่อนหน้าแล้วก็คลิปที่จะเกิดขึ้นเป็นเรื่อยๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไอ้ถูกใจเลยอ่ะจริง